สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาอัปเดตพลังงานความรักของคุณเพื่อนๆนะคะ เป็นพลังงานในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ กลับมาแล้วนะ คลิป 12 ราศีนะคะ นะ พักไปช่วงหนึ่งเนาะ ไม่มีเวลาทำให้ <laughs> เอามาช่วงนี้มีเวลาทำให้แล้วนะคะ มาดูพลังงานกันนะ ชาวราศีธนูณปัจจุบันนี้นะคะ ตัวคุณชีวิตคุณเรื่องราวความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานหน่อย <coughs> ตอนนี้เป็นอย่างไร ทำไมล่ะ บางท่านเหมือนว่าเครียดอยู่อะ เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องเงิน เครียดว่าจะทำยังไงกับชีวิตดี บางท่านน่ะดูเหมือนว่าหลายๆอย่างอะนะ มันมารุมมาตุ้มเนาะ ค่าใช้จ่ายนะ อันนั้นก็ต้องจ่าย อันนี้ก็ต้องจ่าย อันนั้นก็ต้องกิน อันนี้ก็ต้องใช้ บางท่านเหมือนว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกเหมือนแบบ มันไม่มั่นคงอะ ไม่มั่นคงในชีวิต ไม่มั่นคงในจิตใจของคุณนะคะ เหมือนตอนนี้ตัวคุณน่ะรู้สึกว่า ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะ เหมือนคุณรู้สึกว่า มันแบบแปลกๆนะ รู้สึกเหมือน มีความรู้สึกแบบ ยังไงอะเหมือนว่า เอ๊ะ จะตกงานหรือเปล่านะ จะโดนเลิกจ้างหรือเปล่า หรือมันจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของธุรกิจการงานอะไรหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็น ลูกน้องลูกจ้าง เป็นพนักงานอะไรแบบนี้นะ บางท่านนะ บริษัทของคุณอะนะคะ มันอาจจะ เหมือนมีแบบนโยบายอะเลิกจ้างหรืออะไรอะนะ แบบฟ้าผ่าเลยอะมันก็อาจจะทำให้คุณเครียดเหมือนกันนะ คือ มันอาจจะยังไม่ได้ถึงคุณนะ แต่หมายถึงว่าคุณอาจจะได้เห็นนะว่า เอ้ย คนในบริษัทแบบโดนเลิกจ้างไปบางตำแหน่งคือโดนเลิกจ้างไป แล้วตัวคุณอาจจะรู้สึกแบบเหมือนหวั่นวิตกอะนะแบบ เอ้ย แล้วมันจะถึงคิวฉันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ <coughs> นะ เนี่ยมันเป็นประมาณนั้นอะเลยทำให้ตัวคุณอาจจะแบบเครียดคิดมากนะคะแต่ถ้าเป็นทำธุรกิจส่วนตัวของคุณนะ ค้าขายนะ ทำงานค้าขายทำอาชีพอิสระอาชีพออนไลน์อะไรแบบเนี้ย เหมือนมันก็อะไรๆหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ จากที่ตัวคุณเคยทำงานแล้วคุณเคยได้เงินทุกวันทุกวันน่ะ เหมือนว่าช่วงนี้แบบ ไม่รู้เงินหายไปไหนอะเนาะ ตัวคุณเองอะนะคะ ก็เหมือนเครียดแหละนะคะ เพราะว่ามัน จากที่เคยได้อะเนาะ แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ นะ แต่ตัวคุณก็ต้องหาทางไปต่อกับธุรกิจของคุณแหละนะคะ ถ้าหากว่าอะไรที่มันแบบว่าขายแล้วมันเริ่มเงียบแล้วอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องมองหาแนวอื่นนะ สินค้าตัวอื่น ธุรกิจแนวอื่น หรือว่าหาอะไรใหม่ๆทำ หรืออาจจะเปลี่ยนแนวไปเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่ายังไงก็แล้วแต่ตัวคุณเองก็ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวคุณเองเหมือนกันนะ แล้วก็ช่องทางไหนที่มันทำแล้วมันได้เงินนะ เหมือนตัวคุณอาจจะต้อง เหมือนว่าถ้าไม่เคยทำมาก่อนนะก็ลองศึกษาหาข้อมูลหาความรู้นะคะ แล้วก็ลองเริ่มทำดูนะคะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็บางท่านเนี่ยมันมี เรื่องของความรักเนี่ยนะ มันมีสถานการณ์ที่แบบว่าโป๊ะแตกอะ มันมีเรื่องที่คุณเหมือนบังเอิญไปรู้มาเนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่บังเอิญหรอก มันเป็นสิ่งที่เหมือนว่า คุณต้องรู้อะนะ แต่ตัวคุณที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่เคยคาดคิดอะนะคะ ว่ามัน จะเกิดปัญหาเกิดเรื่องหรือว่าจะต้องมารับรู้อะไร นะ คือเหมือนว่าที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะแบบไว้ใจเชื่อใจนะ แต่สุดท้ายก็คือ นั่นแหละ เสียความรู้สึกนะคะ บางท่านอาจจะแบบบังเอิญไปรู้นะ บังเอิญไปเห็น หรือมีคนมาบอก นะ แต่ว่าบางท่านน่ะตัวคุณเองก็อาจจะสังเกต ความผิดปกติ นะของใครคนนั้นมา ระยะหนึ่งแล้วอะนะ แต่เหมือนคุณเอง เหมือนแบบคุณแบบ เหมือนคุณภาวนาว่าแบบขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลย ขออย่าให้มันเกิดขึ้นเลยอะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายก็คือ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะนะคะ มันห้ามไม่ได้อะเนาะ เนี่ยแหละ บางท่านก็คือเอ๊ะ เอ๊ะมานานแล้วนะ บางท่านก็คือตามสืบนะ จนรู้ความจริงนะคะ สุดท้ายก็คือมันก็นั่นแหละเนาะ โป๊ะแตกขึ้นมานะ ความลับไม่มีในโลก สิ่งที่ตัวคุณไม่อยากรู้มากที่สุด แต่สุดท้ายคุณต้องรู้ นะคะ แล้วคุณต้องอยู่กับมันนะ บางท่านอาจจะยังเครียดนะคะ อาจจะยังทำใจไม่ได้เนาะ แต่เหมือนไพ่เขาบอกว่าให้คุณพยายามแบบว่า อยู่กับความเป็นจริงอะนะ นะคะ สถานการณ์ความรักมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ บางท่านอาจจะไปเจอไปจับได้นั่นแหละว่าคนคบคนคุยของเรา นะ เขาไปคุยกับคนอื่น หรือว่าเขาแบบไปจีบคนอื่น หรือเขาไปเปิดตัวอะไรกับคนอื่น หรือว่าเขามีใครของเขาอยู่แล้ว ตัวคุณที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่คบกับคนคนนี้ คุณอาจจะคิดว่าเขาโสดไง อาจจะคิดว่าเขาไม่มีใครอะเนาะ นะคะ นั่นแหละความจริงก็คือความจริงแหละนะแล้วตัวคุณต้องได้รู้หรือว่าถ้ามันเป็นเรื่องอื่นนะเรื่องแบบการงานการเงินอะไรในที่ทำงานหรืออะไรแบบเนี้ยนะถ้าหากว่ามีใครที่แอบทำอะไรลับหลังคุณ ทำอะไรที่ไม่ดีขโมยผลงานคุณนินทาคุณทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรแบบเนี้ย ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำอ่ะเดี๋ยวคุณน่ะจะได้รู้นะว่าเป็นฝีมือใคร แล้วก็บางทีอ่ะอาจจะเป็นฝีมือ จากคนที่คุณ เคารพนับถือเขา อาจจะเป็นฝีมือจากคนที่คุณเรียกเขาว่าเพื่อนก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นฝีมือจาก คนที่คุณคิดว่าแบบเอ้ยฉันไว้ใจอะไรแบบเนี้ยนะแต่สุดท้ายก็คือแบบ ทำกันได้ลงอะนะคะประมาณนั้น นะ ประมาณนี้นะคะเรื่องราวที่ขึ้นมานะ พยายามแบบตั้งสติก็แล้วกันนะคะถ้าหากว่าเรื่องราวไอ้โป๊ะแตกอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วนะตัวคุณก็น่าจะอยู่ในช่วงของการทำใจอยู่เนาะ แต่ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยอะฟังคลิปนี้ไว้ให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็อย่าไปเครียดนะแต่ว่าให้ตัวคุณพยายามตั้งสติให้ดี นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะได้ ควบคุมสถานการณ์นั้นได้อยู่อะเนาะ <coughs> โอเคทีนี้มาดูซิพลังงานของคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ ในเรื่องของความรักเนี่ยแหละนะ พลังงานที่จะเข้ามาเป็นอย่างไรเนาะ ทางไกลต่างชาตินะ หรืออาจจะเป็นแบบลูกครึ่งก็ได้ หรือเป็นคนที่แบบอยู่ห่างไกลกันอยู่กันคนละที่คนละจังหวัดอำเภอ มีเข้ามาไหม สำหรับบางท่านน่ะนะคะก็จะมีทั้งคนที่ เคยคบกันมานานแต่ว่ามันไม่ชัดเจนอะแล้วก็ห่างหายกันไปหรือว่ารักๆเลิกๆอะนะคะ แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาด้วยอะ นะ เนี่ยมันเป็นพลังงานแบบว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะคะ หนึ่งในนั้นคือคน เก่าก็ได้นะอาจจะเป็นคนเก่าคนที่เคยแบบ อยู่ด้วยกันอยู่กันมานานนะ ก็ได้แล้วก็ อีกหนึ่งก็คือคนใหม่ที่เข้ามาแต่ทีเนี้ยตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า มันเลือกยากเนอะมันตัดสินใจยากนะจะเอายังไงดีนะคะ คุณรู้สึกกับใครคนไหนมากกว่ากันนะ บอกไม่ได้อะตัวคุณเท่านั้นแหละนะคะที่จะตอบได้นะ บางท่านน่ะนะคะ ตัวคุณน่ะอาจจะเคยคุยเรื่องอนาคตการมั่นหมายแต่งงานอะไรกับคนเก่าของคุณไว้เนาะ แต่ตัวคุณกับคนเก่าคนเนี้ย นะ ก็อาจจะแบบอยู่ห่างไกลกันหรือว่าคุณกับเขามันมีอะไรที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนมันไปกันไม่ได้อะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะ การให้และได้รับก็ไม่เท่าเทียมกัน <coughs> นะคะ แล้วมันก็มีปัญหาละเนอะ แล้วก็จบกันไปนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วเนาะ แต่ว่าเหมือนแบบมันอยู่ไกลกันน่ะนะคะ แล้วก็มามาหายหายแล้วก็มีปัญหา แล้วก็อาจจะแบบ จบเลิกหรือว่าแยกย้ายอะไรกันไป บางท่านก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันมานาน นะ แต่ว่าเพื่อนของคุณคนนี้อ่ะ เหมือนว่าเขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับคุณ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อน เขาอยากจะพัฒนากับคุณมากกว่านั้น แต่เหมือนตัวคุณอาจจะ ไม่ได้คิดอะไรกับเพื่อนคนนี้ มากไปกว่าเพื่อนนะจะเอายังไงดีอะเนาะ นะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนใหม่ ที่ อาจจะได้พบได้เจอจากการเดินทางนะ อาจจะได้เจอจากการทำงาน อาจจะได้เจอจากการ เหมือนไปเที่ยวไปทำบุญนะคะ แล้วก็ได้เจอกับคนใหม่คนนี้มานะ บางท่านอาจจะเป็นคนใหม่ที่ เพื่อนแนะนำมาก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณ เป็น คนรู้จักของคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แนะนำกันมา แล้วก็ได้มาเจอกันนะเนาะ นะ บางท่านอาจจะแบบทำงานอยู่ในที่เดียวกัน เป็นเพื่อนร่วมงานกัน เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ สมัยเรียน สมัยที่ทำงานเก่าหรืออะไรแบบนี้ก็มีนะ แต่ทีนี้มันก็คงจะแบบว่าจะเลือกใครอะเนาะ จะเลือกคนไหนอะนะ ตัดสินใจยากจริงๆ ตัวคุณก็อาจจะเครียดด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะดูแล้วก็สูสีกันนะเนาะ ตัดสินใจยากจริงๆ แต่ตัวคุณเองอ่ะ เอาเป็นว่าตัวคุณรู้สึก กับคนไหน นะ แล้วก็คนไหนที่คุณรู้สึกแบบไม่ใช่ ไม่ชอบ ไม่ได้ เป็นได้แค่เพื่อนกันอะไรแบบนี้ ตัวคุณเองก็ ควรจะแบบ บอกไปให้ชัดเจนเนอะ หรือว่าควรจะทำอะไรให้มันชัดเจนไปดีกว่านะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านนะ สำหรับบางท่านเนี่ย ตัวคุณ นะกับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้แต่ว่าแยกย้ายกันไปอ่ะ อาจจะแยกย้ายกันไปตั้งนานแล้วแต่ว่าเคยเป็นเพื่อนกันเคยรู้จักกันเนี่ยแหละ แยกย้ายกันไปเนาะ ตัวคุณอาจจะไม่ได้ข่าวคราวอะไรของเขาอะนะคะแต่ว่าอยู่ๆก็คือได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้ เพื่อนเก่าของคุณคนนี้ เขาอาจจะเหมือนเคยชอบคุณ นะคะแต่มันอาจจะติดตรงที่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วหรือว่ามีแฟนมีตัวจริงแล้วก็ได้อะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันแบบ มันจะไปต่อยังไงอะเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนมีคู่มีแฟนแล้วอะนะ นะคะ ก็ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆอะเนาะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแต่งงานมีครอบครัวหรืออะไรแล้ว เป็นได้มากสุดก็น่าจะเป็นได้แค่เพื่อนกันแหละนะคะเนาะเพราะว่า อย่าไปทำอะไรผิดเลยเนาะนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนของคนอื่นเลยนะคะเนาะ นะ เหมือนกับว่าจะไปรักใครชอบใครอะมันก็ต้องดูด้วยเนอะว่ามาเนี่ยโสดหรือเปล่าตัวเรานะโสดไหมตัวเขานะโสดไหมนะถ้าติด คู่นะติดคู่ติดกรรมอะไรกับใครอยู่อะก็ไม่ควรเนาะ ไม่ควรไปดึงใครเข้ามาหรือว่าไม่ควรไปแทรกใครหรือไม่ควรจะไปเริ่มต้นกับคนที่เขา มีเจ้าของแล้วนะคะ ประมาณนั้น เรื่องราวมันก็แบบ เป็นไปได้แบบหลากหลายรูปแบบนะ บางท่านอาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้แต่ว่าเลิกแล้วก็แยกย้ายห่างหายกันไปก็ได้แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ตัวคุณอาจจะเอายังไงอะเนาะนะคะ นะแล้วก็ถ้ามีใครที่เคยทำผิดอะไรกับคุณไว้เหมือนว่าเขาอยากกลับมาขอโทษคุณ อยากกลับมาขอโอกาส นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแหละเนาะว่าจะตัดสินใจอย่างไร แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีกรกฎขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นธาตุดินได้นะพฤษภกันมังกรมีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะมีธาตุลม มิถุนตุลกุมนะ จะเอายังไง แต่ดูแล้วมันน่าจะมีคนที่เหมือนว่าติดค้างอะไรกับคุณไว้อยู่นะคะ แล้วเขาอยากจะกลับมาแก้ไขกับคุณหรือเปล่าเนาะ ลองดูแล้วกันเนาะ หรือว่าถ้าเคยมีใครแบบว่ายืมเงินคุณหรือติดเงินคุณไว้อะบางทีคุณอาจจะได้เงินคืนด้วยนะเนี่ย อาจจะได้เงินคืนเขาอาจจะเคยยืมคุณไปนานแหละนะ อาจจะยืมไปทำธุระยืมไปลงทุนยืมไป อะไรของเขาสักอย่างหนึ่งอะนะแต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบไม่มีเงินมาคืนคุณอะนะเขาก็เลยหายไปเลย แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะพอมีบ้างแล้วอะนะคะ เนี่ยบางท่านเนี่ยได้เงินคืนนะเงินเก่าๆของคุณนะ ฮะประมาณนั้น โอเคทีนี้มาดูแนวโน้มทิศทางความรักนะคะจะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสเนาะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร นะ พลังงานสลับฝั่งกันได้นะคะไปสลับฝั่งกันเอาเองนะ แนวโน้มทิศทาง มีคนที่เครียดแหละอยากกลับมาขอโอกาสคุณ นะคนที่เคยเหมือนว่า เคยคบเคยคุยกันแล้วแหละแต่ว่าความสัมพันธ์นะมันค้างคากันแล้วก็เงียบหายกันไป นะคะ มีคนอยากกลับมาเคลียร์มาขอโอกาสคุณ แต่ตัวคุณเองอ่ะ ก็คิดเยอะพอสมควรเลยนะว่าจะให้เขากลับมาดีไหม นะคะคือในอดีตอ่ะมันเคยดีมันเคยมีความรู้สึกดีกับคนคนนี้แหละ แต่ว่าไอ้เรื่องที่มันผ่านมานะคะ เนาะมันก็แบบมีปัญหาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เกิดขึ้นนะ เหมือนไพ่ขึ้นมาว่าตัวคุณต้องคิดให้เยอะนะคะ ดูให้ดีพิจารณาให้ดีก่อนที่จะรับใครกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าต้องคิดให้ดีแหละก่อนที่จะไปรับรักใครอะนะคะ นะตัวคุณคิดยังไงรู้สึกยังไงกับเขาล่ะคุณโอเคไหมคุณชอบเขาหรือเปล่า นะคุณให้โอกาสเขาไหมนะคุณแบบยกโทษให้เขาหรือเปล่า ตัวคุณเองก็ตัดสินใจให้ดีแหละนะคะ แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องด้วยนะไพ่พระขึ้นมานะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องก็ไม่แนะนำนะคะเนาะ ถ้าหากว่าตัวคุณตัวเขาอะมีคู่มีแฟนมีใครอยู่อะนะ ก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องเถอะเนาะถ้าตัวคุณมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็จงซื่อสัตย์กับคู่ของตัวเองถ้าตัวเขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ให้เขาอะกลับไปซื่อสัตย์กับคนของเขานะอย่ามายุ่งอะไรกับคุณนะคะ เพราะว่าถ้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณอะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าทำให้คุณอะไป นะ ติดบาปติดกรรมอะไรกับเขาไปด้วยอะนะคะเนาะทั้งที่ตัวคุณก็อาจจะอยู่ของคุณดีๆอยู่แล้วก็ได้อะนะคะ อยู่ๆก็เอาบาปมายื่นให้คุณอะเนาะให้คุณมาทำบาปร่วมกันอะไรแบบนี้นะก็คือไม่เอาเนาะ นะถ้าเป็นแบบนี้ไม่เอานะอย่าไปยุ่ง นะถ้าเขาเข้ามาจีบมาชอบหรือกลับมาแต่เขามีใครของเขาอยู่อะนะคะ ต่างคนต่างอยู่เถอะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ นะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำไปแค่นั้นก็พอเนาะ นะคะ แล้วตัวคุณก็อาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณดีกว่า เนาะอย่าไปเสียดายเลยนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นอดีตไปแล้วอะเนาะ นะคะ แต่สำหรับบางท่านก็คืออาจจะมีคนที่แบบทำผิดกับคุณนั่นแหละทำผิดทำบาปทำอะไรไม่ดี นะ รู้สึกตัวแล้วรู้สึกผิดแล้ว อยากจะกลับมาขอโทษคุณขอโอกาสคุณ อยากจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์กับคุณ ตัวคุณก็พิจารณาเอาแล้วกันนะคะ ว่าเขากลับมาเนี่ยเขาสำนึกผิดจริงไหม และไอ้สิ่งที่เขาเคยทำผิดทำพลาดอะไรไปอ่ะเขาน่ะ ได้แก้ไขได้ปรับปรุงอะไรตัวเขาเองหรือเปล่าเนาะ แล้วมันจะมีปัญหาอะไรแบบตามมาอีกไหมอะเนาะ ถ้าสมมุติแบบ ที่ผ่านมาตัวคุณกับเขาคบกัน แต่ที่ผ่านมาตัวเขาอะอาจจะเคยแบบไปดึงคนอื่นเข้ามาหรือว่า ทิ้งคุณไปกับคนอื่นนะ หรือว่า เป็นแนวแบบคบซ้อนมีตัวเลือก อะไรแบบนั้นน่ะเนาะตัวคุณก็ต้องดูก่อนด้วยนะคะว่าไอ้การที่เขากลับมาน่ะ แล้ว คนนั้นน่ะบุคคลที่3นั้นน่ะยังอยู่ไหมอยู่ไหมหรือไปแล้วเลิกหรือยังจบหรือยังเคลียร์หรือยังแยกย้ายหรือยังยังเกี่ยวข้องอะไรกันอยู่หรือเปล่ายังคุยกันไหมยังแชทยังไลน์อะไรหากันอยู่ไหมคุณต้องเช็คนะ คะเพราะว่าบางทีรับกลับเข้ามา เนาะ แล้วมีปัญหาพ่วงมาด้วยอีกหนึ่งหน่วยอ่ะ อันนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาอีกนะคะเอาให้ชัวร์เนาะจะเอาใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยดูให้ดี นะ อย่าไปติดกับดักว่าในอดีตฉันกับเขาเคยรักกันเขาเคยดีกับฉันมากโน ให้ดูปัจจุบันนะอย่าไปดูอดีตเพราะถ้าอดีตมันดีอะคุณกับเขาคงไม่เลิกกันหรอกถูกไหมคุณกับเขาคงจะแบบรักกันดีอะ แต่อดีตมันไม่ดีไงฉะนั้นคุณต้องกลับมาดูที่ภาพปัจจุบันนะแล้วก็เหตุการณ์ ครั้งสุดท้ายที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากันไปคือเรื่องอะไร แล้วก็มาดูปัจจุบันนะคะแล้วก็พิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงเนาะนะคะถ้าดีก็ดีถ้ากลับมาแล้วดีก็คือดีกลับมาแล้วไม่มีปัญหาอะไร เรื่องบุคคลที่3เรื่องอะไรให้คุณเสียใจอีกก็ถือว่าดีกลับมาแล้วปรับปรุงตัวเองใหม่นะ แล้วก็ ทำอะไรที่แบบว่า เหมือนกลับตัวกลับใจเป็นคนดีอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยก็ น่าให้โอกาสนะคะแต่ตัวคุณต้องดูนะคะ ประมาณนั้น นะแล้วก็สำหรับบางท่านเนี่ยก็เป็นแนวแบบว่ารักเก่ารักเก่าแบบ เนาะ รักเก่าแฟนเก่าเพื่อนเก่าคนคบคนคุยเก่าอะไรแบบกลับมาน่ะ นะคะแต่ว่าน่าจะ ห่างหายกันไปนานมากนะคุณกับคนเก่าคนนี้นะคะ คืออาจจะเจอกันสมัยวัยรุ่นหนุ่มสาวอะแต่ว่ากลับมาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่แบบ อายุมากแล้วอะแบบ30กว่า40กว่าอะไรแบบเนี้ยนะคือก็ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรในชีวิตกันมาเยอะแล้วแหละนะคะ เนาะแต่ก็ดูให้ดีแล้วกันนั่นแหละเนาะว่าเขา ผ่านอะไรมาบ้างแล้ว แล้วไอ้สิ่งที่เขาผ่านมานั้นน่ะมันยังอยู่ไหมอะนะคะ ก็ไปเช็คกันดูแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ นะคะ ดูให้ดีพิจารณาให้ดี ทำในสิ่งที่มันไม่ผิดบาปอะไรต่อใครอะนะคะ เนาะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีพฤษภ แล้วก็ชาวราศีกันขึ้นมานะ สำหรับบางท่านนะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ ปลงกับความรักแล้วก็มีนะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบฉันก็อยู่ของฉันได้นะ ฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร จะมีคู่มีแฟนหรือไม่มี ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอะ เพราะว่าบางท่านก็คือเข้าถึงธรรมะไปแล้วอะนะ ใจคุณสงบสุขแล้ว คุณมีความสุขกับโลกภายในของตัวคุณเองแล้ว นะ ไม่ได้วิ่งหาวิ่งตามขวนขวายว่าจะต้องมีคู่ คือคุณสามารถที่จะแบบอยู่คนเดียวของคุณได้อย่างมีความสุขอะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรใครอะนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ แนวโน้ม โอเค มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ Release Your Ex เนาะ Separation อ่ะ คนที่เคยพลัดพรากกันไป คนเก่าๆของคุณน่ะ คนเก่าๆเลยแหละ นะ Your ex เนี่ย นะ ex lover เนี่ยแหละนะคะ รักเก่าที่เคยพลัดพรากกันไปนะคะ ที่เหมือนว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะเนาะ แต่สำหรับบางท่านน่ะ คือมันอาจจะเป็นรักเก่าที่เหมือนว่าแยกย้ายกันไปน่ะดีแล้วนะ กลับมาก็อาจจะไม่ได้ทำให้ตัวคุณรู้สึกดีก็ได้อะ นะคะ เหมือนแบบแยกย้ายกันไปเติบโตเถอะดีแล้ว ต่างคนต่างอยู่เถอะดีแล้ว เหมือนตัวคุณอาจจะไม่ได้ยึดติดอะไรแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านมันก็เป็นพลังงานแบบว่า ถ้าหากว่าตัวคุณกับเขาว่ามีปัญหาอะไรกัน แต่ยังรักกันอยู่ ยังอยากจะกลับมาหากันอยู่อะ ถ้าเป็นกรณีนี้อะนะคะ ก็ต้องเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดีอะ พลังงานที่มันเหมือนแบบเคยทะเลาะ เคยมีปัญหา เคยขัดแย้ง เคยทำเรื่องราวอะไรกันไว้อะนะคะ ก็ต้องเคลียร์เรื่องราวอะไรเหล่านั้นนะทิ้งไปอะ เพราะถ้าหากว่าตัวคุณกับตัวเขายังรักกันอยู่ และยังอยากจะกลับมาให้โอกาสกันอยู่อะเนาะ ก็อย่าไปขุดเรื่องเก่าเรื่องเดิมอะไรขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันอีกอะนะคะ ถ้าคิดว่าจะเริ่มต้นกันใหม่ จะให้โอกาสกันใหม่อะนะคะ นั่นหมายความว่าต้องเคลียร์อดีตทุกอย่างทิ้งไปนะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่เลยนะคะ จะไม่พูดถึงเรื่องเก่าอะไรที่ผ่านมาแล้วนะ ก็คือแบบจะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวอะนะคะ ต้องเป็นแบบนั้นเนาะนะคะสำหรับบางคู่ก็คือมันเป็นการแบบว่าแยกห่างกันไปในอดีตนะ แล้วก็ยังเหมือนแบบยังคิดถึงกันอยู่ แต่มันอาจจะเป็นความรักที่แบบเคยทำให้คุณเจ็บปวดนะ บางท่านก็เลยแบบว่าคิดเยอะเหมือนกันนะเนาะ พอเขากลับมา ก็อาจจะลืมเรื่องราวแย่ๆในอดีตที่เขาเคยทำกับคุณไม่ได้ แต่ยังรู้สึกกับเขาอยู่ไหม บางท่านก็ยังรู้สึกอยู่อะนะ มันก็เป็นพลังงานที่แบบยังค้านกันอยู่อะเนาะ บางท่านน่ะ นะ คือยังรู้สึกกับเขาอยู่ ยังรักเขาอยู่แหละ แต่สิ่งที่เขาเคยทำกับเราไว้อะ มันทำให้เป็นพลังงานที่มันต่อต้านเนาะ ทำให้คุณรู้สึกแบบ เอ้ย ฉันแบบ ไม่เอาดีกว่าไหม นะ ไม่รับกลับเข้ามาดีกว่าไหม เพราะเขาเคยทำแบบนั้นกับฉัน แล้วตัวคุณเองก็อาจจะไม่แน่ใจนะคะ ว่าการที่เขากลับมาน่ะ มันจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะแย่เหมือนเดิมนะคะ แต่ไพ่เขาบอกว่าก็อย่าไปยึดติดอะไรมากนะคะ ตัวคุณเองต้องอยู่กับปัจจุบันเนาะ อยู่กับความเป็นจริงนี่แหละ แล้วก็พิจารณากันไป นะคะ จะได้ไม่ต้องเครียดนะ แล้วก็อย่าไปยึดติด กับความรักในอุดมคติมากเกินไป นะคะ ทีนี้มาดูวันกับตัวเลข วันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ ตัวเลข 4 3 2 5 มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุล ของคุณของเขานะ ตัว K ตัว X ตัว Q ตัว U ตัว Z ตัว J ตัว B ตัว I ตัว Y ตัว L ตัว D ตัว A ตัว V ตัว S แล้วก็ตัว O โอเค พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะยังไง นะคะ ก็ลองไปเช็คส่วนตัวดู กับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะคะ ที่ตัวคุณชื่นชอบนะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะมาปรึกษาแบบส่วนตัวกันนะคะ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ด้านล่างใต้ description นี้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ